เออชีวิต ของนักแสดงที่ว่าเป็นอาชีพเดียวของน้องป๊อกเนี่ยมันอยู่ยากไหมคะ
ค่ะ สำหรับป๊อกป๊อกว่าไม่ยากป๊อก
อืมต้องมีท่ามันไม่ยากท่า
ป๊อก ไม่ยากถ้าเรามีความรักและที่อย่างที่บอกว่าคือความซื่อสัตย์ในการทำงานในอาชีพของเราถ้าเรารักการที่เรา
ค่ะ ค่ะ
ก่อนจะไปทำงานสิ่งที่เรา ต้องทำ ในตัวนักแสดงความรับผิดชอบของเราก็คือ ดูแลร่างกายให้ดีและอ่านบทไปทำกันบ้านว่า เนื้อเรื่องเป็นยังไงพรุ่งนี้จะถ่ายอะไรหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ท่องจำบทให้ได้อันนี้คือสำคัญที่สุด
ค่ะ
เล่นดีแค่ไหนก็ตามลืม
โอ้สมองต้องดีจริงๆ
ก็ จบ
สมองต้องดีจริงๆเพราะว่าแต่ละบทแต่ละบทที่เราดูในทีวีนี่คือโอ้ยบางทีเห็นเขาพูดกันยาวๆแล้วโอ้ยไปเอามาจากไหน
ใช่มันต้องจำมันต้องซ้อมแล้วยิ่ง
อืม อืม
อย่างช่วงเล่นละครเวทีอะค่ะเรื่องแรกที่ป๊อกเล่นเลยอะเป็น
ค่ะ
โมโนล็อก ก็คือการเล่นคนเดียว แล้วป๊อกต้องท่องบททั้งหมดอะประมาณแบบ
อืม
เกือบ30หน้าคนเดียวเล่นโซโล่
ค่ะ อ๋อ
ซึ่งมันก็ ตอนแรกเราไม่คิดว่าเราจะทำได้อะแต่ว่าพอเรา อาศัยการซ้อมการยิ่งซ้อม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 ทุกวัน จำวันละครึ่งหน้าก็ได้ ทุกวันทุกวันอย่างนี้ไปเรื่อยๆมันก็ทำให้เราจำได้แล้วพอเราเข้าใจในเนื้อเรื่องมันก็ยิ่งลื่นไหล
อืม
อืม
โอ้ผ่านเรื่องยากๆมาแล้วที่เหลือก็น่าจะ ไม่ต้องกังวลอะไรแล้วเนาะ
กังวล
รักษาอ๋อเหรอยังมีความกังวล
กังวลพี่ปู ป๊อกเป็นโรคที่แบบ ยิ่งเวลาเปิดเรื่องใหม่นะคะป๊อกจะยิ่งรู้สึกเหมือนกับเหมือนเป็นนักแสดงใหม่อะตื่นเต้น
ค่ะ
กองนี้ไม่เคยทำงานด้วยบทนี้ไม่เคยเล่นต้องมาเล่นครั้งแรกตื่นเต้นนะคะยังมีความตื่นเต้นอยู่
โอ้ค่ะค่ะ อุ้ยดีค่ะชีวิตเนี้ยถ้าเรายังมีความตื่นเต้นอยู่กับอะไรนี่แสดงว่าแบบมันไม่น่ามันทำให้หนูแบบว่าดูกระชุ่มกระชวยสดชื่นอยู่ตลอดเวลา alert alert
แล้วยิ่งถ้าเป็นเรื่องที่เราอยากเล่นนะพี่ปูบางวันบางครั้งอ่ะสำหรับเรื่องนี้เราจดใจจดจ่อรอซีนที่เรา
ประมาณนั้น อืม ค่ะ ค่ะ
สำคัญซีนนั้นนะว่าเมื่อไหร่จะถ่ายเมื่อไหร่จะถ่ายอยากถ่ายแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืมพี่ปูสนใจเรื่องหนึ่งที่น้องป๊อกบอกว่าเป็นดารานักแสดงเนี่ยจะต้องฟิตร่างกายดีๆใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรูปร่างหน้าตาหรือว่า
ค่ะ
จิตใจภายใน
อ่า
อะไรทุกอย่างด้วยค่ะพี่ปูต้องดูแลทุกอย่างจริง
ค่ะอืมฟังดูแล้วมันต้องใช้ความอดทนค่อนข้างมากนะย้อนไปในวัยเด็กเนี่ยป๊อกว่าชีวิตป๊อกเนี่ยถูกหล่อหลอมมาด้วยอะไรถึงได้เป็นคนช่างมีมานะอดทนแล้วก็มีความมุ่งมั่นขนาดนี้นะคะ
บอกว่า อย่างเรื่องของ คุณพ่อคุณแม่จะสอนมาในเรื่องของการมีระเบียบวินัยค่อนข้างเยอะ
อืมค่ะ
มันก็เลยทำให้เรามีระเบียบวินัยแม้กระทั่งในเรื่องของการใช้ชีวิตไปด้วยอะค่ะไม่ว่าจะเป็นอ่านเรื่องภายนอกโอเคมีระเบียบวินัยแต่ว่ากฎระเบียบที่ไหนที่เขามีให้เราปฏิบัติ
ค่ะ ค่ะ
ก็ทำเพื่อตอนแรกก็คิดว่าตอนเด็กๆก็แบบทำไมจะต้องทำอย่างงู้นอย่างนี้ทำไมต้องบังคับเราทำไมจะต้องอย่างเงี้ย
มีงองแงมีงองแง
งองแงแต่ว่ามันเป็นแค่ความงองแงในใจเพราะว่าป๊อกไม่ใช่คน
ค่ะ
ซ่าหรือว่าอะไรอยู่แล้วอะค่ะป๊
อืมค่ะ
อกเป็นเด็กผู้หญิงเรียบร้อยปกติเพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมแต่ว่าพอมาโตขึ้นมาเราเลยถึงรู้สึกว่าอ๋อสิ่งที่เขากำหนดเป็นกฎระเบียบของแต่ละที่อะมันคือเพื่อความสงบเรียบร้อย แล้วก็เพื่อการเข้าใจง่าย
เพื่อให้อืม ค่ะ
เข้าใจง่ายแล้วก็ไม่ต้องมาโฟกัสกับเรื่องแบบนี้คือเหมือนอย่างในกรณีชุดนักเรียนอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ตอนเด็กๆก็แบบเอ้ยทำไมแบบโรงเรียนฝรั่งเขาแบบเขาใส่ชุดธรรมดาไปคืออย่างเงี้ย
สบายอ๋อน้องป๊อกเรียนสตรีวิทย์เนาะ
แต่ สตรีวิทย์อะไรเด็กๆอยู่เขมะ
ใช่ไหมอ่า
เด็กๆสอนแล้วก็สตรีวิทย์โรงเรียนหญิงล้วนหมดเลย
อ๋อค่ะ อ๋อโอเคแล้วก็เป็นโรงเรียนที่ค่อนข้างจะมีกฎระเบียบค่อนข้างเคร่งครัดเนอะดูแล
ใช่ แล้วทีนี้พอมาโตขึ้นน่ะพอเราไปทำงานเงี้ยบางทีจะออกไปไหนอ่ะ เราขี้เกียจคิดนะพี่ปูเป็นหรือเปล่าว่าขี้เกียจคิดว่าเราจะใส่ชุดอะไร
ยูนิฟอร์มดีเลิศ
ใช่พอกลับมานั่งคิดเออยูนิฟอร์มมันดีแล้วพอป๊อกแบบ กลับไปเรียนกอร์ดองเบลอ
ค่ะ
ใช่ไหมคะไปเรียนทำอาหารกอร์ดองเบลอแล้วมันต้องใส่ชุดนักเรียนตลอดเวลาอย่างเงี้ย
อือฮึ
แล้วเรารู้สึกว่า มันลดความเหลื่อมล้ำ
ค่ะ
บางอย่างด้วยว่าเว้ยพอเราใส่ชุดนักเรียนไปอย่างเงี้ย ตัวตนมันหายอ่ะมันไม่ต้อง
ค่ะ
แล้วมันไม่ต้องแคร์ด้วยว่าจะใส่ชุดอะไรแล้วเราก็จะ ตั้งใจมุ่งมั่นไปกับการเรียนอย่างเดียวอ่ะซึ่งบอกว่าพอโตแล้วเข้าใจอ่ะมันสนุกมันโอเคแต่ว่าไอ้ตอนเด็กๆเนี่ยมันไม่มีใครเข้าใจหรอก
อืม ค่ะ อ๋อใช่
ก็อยากใส่ชุดสวยๆไปโรงเรียน
ใช่ ซึ่งก็รวมถึงเด็กยุคนี้ด้วยเนาะเขาก็อาจจะไม่ค่อยเข้าใจว่าการที่มียูนิฟอร์มเนี่ยมันก็มีข้อดีมีข้อสบายใจที่จะไม่ต้องไปวุ่นวายกับมันนะคะ
อ่า